อ่ะมาเจอฝนเลยครับวันนี้ เจอฝนหนักครับผม เริ่มบริงานในการเลยวันนี้ครับ มาลงทงหน้าพอดีเจอฝนนะฮะ อ่ะช่วงนี้อาจจะเจอกันทุกสถานที่นะครับ เพราะว่า อ่าเป็นฤดูกาลเนาะฤดูกาลพายุเข้าแล้วก็หน้าฝน มันค่อมมาถึงคันนี้นะครับค่อมกว้างเลย บลอดครับบลอด บลอด อืม คันสีทำงานในส่วนของงานนี่นะฮะก็ต้องทาจนกว่าฝนสิตกเอ้ยฝนสิหยุดนะครับ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากนี่ครับ ค้อนขี้ฟ้านี่นะฮะ <laughs> หนาเลยครับ อ้าว บ่ได้ขอยังหลายนะครับมื้อนี้ ขอความเห็นใจ <laughs> อ้าวจะได้งานหรือไม่ยังไงนะ เอฟ ซี ยังรออยู่เนาะ <laughs> ก็อยากจะทำงานนั่นแหละ แต่ว่าคงทำยาก ถ้ามีพลังใจพอเดี๋ยวจะ นั่งตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าพลังใจลดถอยลงก็คงจะ อำลาจากจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่ทักทายกันซื่อๆนะครับเนาะ อ่ะคลิปหน้าซิมีหยังกับทักทายอ่าติดติดตามกันละกันนะครับ อาจจะมี อยากบอกอยากจานำเนาะเดี๋ยวอาจจะโซเลโซเล <laughs> อ่ะเบิ่งขี้ฟ้าไปก่อนนะครับ อ่ะลาลาลากันไปก่อนนะครับ ลาตรงจุดนี้แหละ ตรงจุดที่มีขี้ฟ้านี่นะฮะ <laughs> หรือก้อนเมฆนั่นเองนะครับลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ